หัวใจเมกาเจ้าใด
ถ้าฟันกับไข่เราจะไม่ได้เลยค่ะ
เอาฝักตอพาดคอเลยนี่
เนี่ย
น้องไปจ้าง
พี่รุ่นที่บ้านมีไหม
ไม่ยะพี่รุ่นนั้น ไปไปกันอยู่สองคนเองกับพี่รุ่นไหม พี่รุ่นกับพี่รุ่นไหมนี่ไปไปกันเลยอยู่สองคน
พี่รุ่นพี่สมไม้กินเป็นไม้ลูกต่อ ลูกต่อ ฟักตี้
ดูก่อนได้ครับ
ส่งไหมครับส่งค่ะร้อยเดียวค่ะ อันนี้ ช่อนี้มีสิบสี่ค่ะ ร้อยเดียว
ยังไม่รวมค่าส่ง
ค่าส่งตามจริงว่าไป
ร้อยเดียวค่ะ
ไม่รวมค่าส่ง
ไม่รวมค่าส่งนะคะร้อยเดียวอันนี้คือฝักโตๆมากๆเลยมีสิบสิบอันนี้สตอข้าวนะคะขอสิบท่านแรกค่ะ
มีสิบปาก คือตอนเม็ดตอนเม็ดพัดชุดโยเลยกูยอมเลยอ่ะจริง
ฮะ
เอาเห็นเล่งตายได้ความเรื่องเลยเนี่ยในหาเพื่อ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
กระถินบอกครับเออมันกินแค่ขายคือกันกับมะกระถินนั่นแหละ
คือคือกันนะ คือกันนะ
มันกินคือกันเลยทอเดียวบ้านเขามันเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
นั่นเป็นคนที่ไหน
เดี๋ยว บอกไม่ต้องบอกเดี๋ยวเราเอง
เม็ดใหญ่
น้อง น้องก็ไปกดที่ไหนวะ
คนบ้านนู้น
ที่ไหนถามจริง
คนบ้านนู้น
ผัดใส่กุ้งอ๋อกุ้งผัดโตร้อยขาดบอกเลย
ๆตรงไหนลาว
นี่พี่ไอ้นะพี่ไอ้สวัสดีค่ะน่ากินจังช่วยอุดหนุนค่ะสิบสี่ฝั่งหนึ่งลงไปตอนอะไรวะ ตกละอันเท่าไหร่นะสิบสี่ผัก ฟักละเจ็ดบาทค่ะ
โอโต๊ะเลยครับพี่รุ่นบอกที่
พี่รุ่นจริงนี่
เออโอ้ โอโต๊ะโอโต๊ะหมาพี่รุ่นนะ
เออ
โต๊ะหมาเลยครับ
พี่รุ่นโรคหมา
เออโต๊ะหมา
เออร้านอยู่ตรงไหนเดินเข้ามาเจอเลยค่ะในงานเกษตรแฟร์ที่รังนะคะข้างโรงแรมเรือจ้ากิน
รถมาแล้วครับผมรถโรงพยาบาลมาแล้ว
กระถินบวกฝักค่ะ
ย้อนอ่ะ
มาเลยค่ะจำพี่ไอ้ได้ไหมจำบ่ได้จ้า เอาไหม นี่
ดีไอมัน
ไม่มีใครช่วยอุดหนุนน้องเลย
โอ้
พี่ปีไม่ชอบกล่องเม่นกันเนอะ อ้าวรู้จักพี่ลุนกันเนอะเดี๋ยวไปหานะน้องชาย
เฮ้ย ฮะหนูจะกินกูแล้ว หนองใจน้อยอ่ะ
ใกล้
ปกาใกล้ใส่อัวพี่รุ่น
โอ้ยแล้วก็เรา เอาไปสักลูกไหมไปรุ่นไปย่างเอง
เออ ใส่กอกระบี่จงนะปีรุ่น
เออไปย่างเองไปรุ่นเปรี้ยวร้อยหมาก
เป็นแพ็คๆเลย
เออร้อยหมากเลย
เออ ตกฝักละ เจ็ดบาทค่ะ
เหล็กเดียวใกล้โลกอยู่เหล็กเดียวนี่ไปฟักเจ็ดบาทเลยไอ้ย่า
ก็ตาม ไม่ได้คุยจะไม่ได้นะฟ้าใช่ผมเรียกเติ้นนั่นแหละเออผมเรียกเติ้นงานตึงวันอาทิตย์กา ค่ายบืด แล้วเราค่ายโค้งกับเซตเม็ดเลยนี่เราค่ายโค้งบานๆนั่น
โอ้ยเห็นไหมจัดมาบานๆนะ
ไปจริงนะมาเลย
นี่นี่กันนะว่าว่างนะใกล้ได้ไอ้นะ บาโยไปเกต้องรับบ้านแหละได้ใช่ไหม
ได้
สุดยอด
สิบห้าสิบห้าอันนั้นสามห้า
สามพันเลยสามพันห้า
สามห้าอันนี้สิบห่อสิบห่อพันห้าอันนั้นสามสิบห่อ
พันห้า
สามสี่ห้า
เกี่ยวพันแล้ว
ห้าห้าพันพรุ่งนี้ส่ง
แป๊บ แป๊บเดียวหกพันแล้ว วันนี้นะน้องใหญ่ถีไปถึงลาวะไป ไก่ได้ก็กิโลดิ
พี่สลานสวัสดีค่ะ
โอ้ยสลัน สลันไหนลาวะนี่
จะเป็นรถตายจริงไหม
คนเชียร์ก็เชียร์อย่างเลย
นี่นากว่านะ
พี่สลันว้า
จะเป็นรถตายจริงไหมไง
ขอบคุณค่ะว้ายได้ของขวัญ อุ้ยไม่เจอกันตั้งนาน
เอ้ย
น้องคิดถึง น้องกวาง
ไม่เจอกันตั้งนาน
น้องกวางคิดถึง
วันนี้นะคะจะอยู่ตังตลอดแล้วหรอ อยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่เจอกันตั้งนานมีอะไรมาฝากหนูบ้าง หัวใจฉ่ำดวงเหรอ ไม่อยากเจอเลยครับเอา พี่
แล้ว
พี่สลัน
เมื่อเมื่อไหร่ว่าใจมันได้กี่บาทวะ
ลอยเลี่ยน
ร้อยเหรียญได้เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งบาทสามเหรียญ
ไม่รู้ เคยได้แต่แบบเยอะๆแบบอันนั้นแล้วก็ไม่เคยคิดอันนั้น พี่สลันขอตังกินขนมหน่อย เดี๋ยวเล่นนะกทมสามฝั่งห้าสิบครับ สามฝั่งนี้เหรอห้าสิบแสดงว่าซื้อที่หนูถูกกว่าค่ะอันนี้สิบสี่ฝักเลยนะคะร้อยเดียว
เออ
ลองชิมดูก่อนได้
จะเอาไม่เอาคะ
อุ้ยกู้เร็วกู้เร็ว ถึงจะไม่เอากันนะถ้าโต
อยากกินสตอซื้อเลยค่ะสะหนูส่งนะมันมีสิบสี่
เฮ้ยแต่ว่าพวกนี้งาม พวกนี้งาม
สิบสี่ฝัก
ต่อก้าวนี่งาม
ร้อยเดียวพี่สลัน
ว่าน
สลันไฮโย
กินกับแกกัว เฮ้ยแกลูกตอบไปเกาหลีแล้วมั้ย ว่าขี้เสื้อเต็มตีนไปแล้วเนี่ย
พี่พี่ แคบแคบเร็วอีดอกบานเร็ว
เออโมตีวะ โมตีโมตีลงมาแล้ว
มูทูธมาครับคืออะไรอ่ะ หลังบ้านเหรอคะใช่ไหม
ลองชิมดูก่อนได้ครับ
แม่ค้าอารมณ์ดีตลอด
ไม่ธรรมดาดิวะ ไม่ธรรมดา
มูทูธคืออะไรอ่ะพี่สรัน
ใช่ไหม อยู่ด้าน